โก๋ช้างล้มโต๊ะ สวัสดีครับวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับโก๋ช้างล้มโต๊ะนะครับจะพามาดูฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกนะครับคู่ระหว่างลิเวอร์พูลปะทะกับอตาลันต้านะครับ แต่กันคืนนี้เวลาตีสามตรงนะครับที่สนามแอนฟิลด์นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูผลงานของทั้งสองทีมก่อนนะครับมาดูลิเวอร์พูลก่อนนะครับ ผลงานล่าสุดในรายการนี้นะครับชนะอตาลันต้ามาห้าประตูต่อศูนย์นะครับผม ส่วนความพร้อมของลิเวอร์พูลนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นจากชุดชนะเลสเตอร์มากมายนักนะครับโดยจะมีเพียงแค่โมซาลาห์นะครับที่ พ้นโควิดพร้อมกับมาลงสนามอีกครั้งนะครับส่วนที่เหลือจัดชุดใหญ่ใส่หนัก ชุดใหญ่เต็มสูตรนะครับใช้ตัวรุกสี่ตัวพร้อมกันนะครับได้แก่ มาเน่นะครับแล้วก็ฟิมิโน่แล้วก็ดิโก้โซต้านะครับรวมถึงโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับลิเวอร์พูลมาด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ มาดูอตาลันต้าครับนัดล่าสุดนะครับในรายการนี้นะครับแพ้ลิเวอร์พูลมาศูนย์ประตูต่อห้านะครับอตาลันต้านะครับลุสลานมาลิสนอฟสกี้นะครับจอมทัพยังติดโควิดอยู่นะครับแต่ที่เหลือไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเกมนี้ลูวานสปาต้านะครับนำทัพพร้อมแนวเสริมอย่าง ปาซาลิสและก็ปาปูโกเมสนะครับอตาลันต้ามาด้วยระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ ดูความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับผม ลิเวอร์พูลนะครับต่อมาแค่ลูกเดียวนะครับไม่น่าใช่ปัญหาใหญ่อะไรของลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่านัดที่เจอกันล่าสุดในรายการนี้นะครับบุกไปยินถึงบ้านอตาลันต้าได้ถึงห้าเม็ดนะครับ ดังนั้นหงแดงนะครับยังคงน่าเชียร์และก็น่าติดตามกันแน่นอนนะครับยิ่งในช่วงเวลานี้อตาลันต้านั้นกำลังฟอร์มตกนะครับหกเกมหลังชนะแค่หนเดียวนะครับ แล้วก็ยิ่งมันเยือนถิ่นแอนฟิลด์แบบนี้นะครับคงรอดยากนะครับเลทหนึ่งลูกนะครับอย่าคิดเยอะนะครับจัดเจ้าบ้านไปได้เลยนะครับ เอาละครับโก๋ช้างฟันธงนะครับคู่นี้นะครับโก๋ช้างฟันธงนะครับอยู่ลิเวอร์พูล บูล้างผลาญครับ ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งกันด้วยนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ